โอเคครับผม ก่อนอื่นสวัสดีเพื่อนพี่ๆน้องกันครับ วันนี้มาตกเบ็ดครับ นี่ครับเป็นแก้มลิงเก็บน้ำครับ มาตกอยู่ท่าโขงนะมันมี นี่ ฝายครับเป็นแก้มลิงเก็บน้ำเขา มีคนลงข่ายอยู่เหมือนกัน เคยมาตกกันนะครับ ปลานิลตัวใหญ่มาก นั่นครับแม่ มาพวกแม่ป้า สองสามคนครับ ฝายใหญ่อยู่เหมือนกัน วันนี้เราจะได้ปลาไหมครับเดี๋ยวมารอดูกัน นี่นะ บ้านมีครับท่าโขง เขตนี้ก็ทำนากันนะ เดี๋ยวเอาเขียวแม่ครับ เดี๋ยวครับวันนี้เดี๋ยวคอยติดตามครับว่าจะได้ปลาไหม ครับผม นี่ก็หย่อนแล้วนะ สองคันครับเห็นทุ่นครับแดงๆ นู่นครับปลาอยู่นู่นนู่นนู่นไกลๆ นะครับ ป้า แม่ไปทางนู้นแล้วนู่น ปลาไม่กินครับ ผมก็ยังนิ่งอยู่เลย มีแต่ปลาขึ้นนะ มันจะตอดไหมเนี่ยวันเนี้ยนิ่งจังเลยลมก็นิ่งร้อนมากครับ เดี๋ยวไม่กินจะย้ายไปทางนู้นครับร่มๆมันต้องกระปูนะครับ เดี๋ยวเอารถไปจอดด้านนอนรอเลยค่อยตกตอนเย็น นิ่งสงบมากเลย นึกว่านั่งสมาธิ นี่หย่อนมาพักเนื้อนะครับข้างกอไม้เลยเนี่ย จะติดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่แม่ย้ายไปแล้วแหละ คนเขามาตกบ่อยครับกลัวมันจะเข็ดปลา มันก็มีฟองขึ้นข้างทุ่นอยู่นะ ไปครับเดี๋ยวย้ายไปทางนู้นครับ ครับผมมาที่ใหม่ละ ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะ มีสามคันครับ หนึ่ง สอง สาม ทางนู้นนับได้คนละตัวนะป้าผมสองคนได้คนละตัวละ แม่ผมอยู่ข้างผมนี่แหละทางนู้น
โอ้ยปลา
ปลาอะไร
ปลาอีดูดเต็ม
ทำไม
ดูดขึ้นเรือ เอาเอาไปดูดโอ่งไหม
โอ้ย อีดูดจะทำอะไรดูด
ปลาอีดูดอะรู้จักไหม
ปลาอะไรนะภาษาอังกฤษอ่ะ
ช็อกเกอร์
ที่เป็นตะเกียบตะเกียบนะหนูเนี่ย
อ่ะ
อืม
ช็อกเกอร์
ฮะ
ปลาแข็งๆอ่ะ
เออ
มันน่ากินมากเลยอยู่ตามกอไม้เนี่ยโอ้โห
แม่ก็ว่า
ไม้สวยมาก
นึกว่า อะไร
เขาลงขายเต็มไปนั่นทุนขาวๆครับ
แกเพื่อนโดดขึ้นเรือเขา จะไปกับเขาที่เนาะ
เดี๋ยวติดตามชมครับ
ปลาตัวแข็งๆนะเนาะ
ดูด้วยกันว่ามันจะกินไหมวันนี้
น่าตอดจัง
ยังนิ่งอยู่นะ โอเคครับ ย้ายมาที่ใหม่ครับมาหาทางป้าเนี่ยที่ป้าได้ตัวครับ นี่เดี๋ยวรู้ตัว ดู ปลานิลครับ สองโล เกือบสองโลแล้วครับ แต่มันตายครับ ป้ามันแช่น้ำตื้น คนเดียวร้องใหญ่เลยครับกรีดใหญ่เลยเขาช่วยใหญ่ครับ เบ็ดไม้ครับ ตัวมันใหญ่มันวัดไม่ขึ้นครับ ต้องใช้ที่ตัก นี่อากาศร้อนครับ มาหาข้าวร่มครับ กำลังหาข้าวกินกันนะ มีคันหนึ่งอยู่นี่ เห็นทุ่นไหมครับ ตกกันในป่าเลย เดี๋ยวตอนเย็นได้ไม่ได้ยังไงนะครับ อัปเดตให้ดูอีกทีครับผม ไปครับผม เดี๋ยวกลับบ้านละ เย็นครับ ได้ตัวเดียว
ไม่กิน
อืมปลาไม่กินเลยนะปลาตัวเดียว ปลาตัวเดียวก็คนเดียวด้วย มาตั้งไกลถึงท่าโขงครับ นี่ นี่ก็ปลาไม้ได้ไหม ได้สองตัวน้อยๆครับ วันนี้มาตกมาครับมาตั้งไกล ผมไม่ได้เลยแม่ได้สองตัวน้อย มีของป้าผมตัวใหญ่ตัวเดียว ปลาไม่ให้กินครับ เป็นเพราะฝนมันจะตกหรือเปล่านู่นนะ ฝนรอบเลยครับ ไปครับผมแล้วกลับบ้านครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม